เคยได้ยินไหมครับ พระแค่คิดเสพเมถุนก็ยังไม่ผิด แต่ถ้าเสพจริง จบ ปาราชิก แต่รู้ไหมครับ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้แรงยิ่งกว่านั้นอีก ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่ง บวชแล้วแต่ห้ามใจไม่ได้ แอบไปมีเพศสัมพันธ์กับสตรีโดยเต็มใจ เมื่อเรื่องแดง พระพุทธเจ้าทรงประกาศชัดเจนว่า ภิกษุใดเสพเมถุนถึงแม้เพียงครั้งเดียวก็ดังถูกฟันคอแล้ว ใช่ครับคำว่าฟันคอในที่นี้หมายถึงขาดจากความเป็นภิกษุทันที ไม่ต้องรอใครตัดสิน ไม่ต้องมีศาลสงฆ์ผิดโดยสมบูรณ์ ปาราชิกทันที นี่แหละทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสแรง ไม่ใช่เพื่อประณาม แต่เพื่อคุ้มครองพระธรรมวินัยและศรัทธาของญาติโยม การครองผ้าเหลืองไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เพราะเมื่อเสพเมถุนก็เท่ากับสละสมณเพศโดยสมบูรณ์ ไม่มีคำว่าพลาดหรือให้อภัยในวินัยข้อนี้เลยครับ